ข้าวโพดต้มสุกแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาไปฝาน เพื่อนๆมาดู ตอนนี้จะเป็น ฝานเอา ข้าวโพด ออกจากฝักนะคะเราก็จะ เนี่ยจับอย่างเงี้ยแล้วก็ ฝานไป ฝานทีเดียวอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราจึงค่อยมายีให้เขาเป็นเม็ดๆนะคะเราก็ทำไปขนาดนี้ไม่ต้องให้ถึง ให้ลึกเข้าไปมากนะคะมันจะเป็นซังข้าวโพดมันจะไม่อร่อย เราก็เนี่ยฝาน ลึกไปประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็น ขนมชนิดหนึ่งของไทยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาฝานกัน ให้หมดทั้ง4ฝักนี่นะคะ หอมข้าวโพดมากเลย ต้มแล้วทิ้งไว้ให้เขาเย็นก่อนนะคะ มันจะได้หั่นได้สะดวก เราไม่ใช้ถุงมือเพราะว่าทานเองในบ้านนะคะ <laughs> ถ้าทำขาย ก็ใส่ถุงมือนะคะ โอเค สั่งนี้ก็เอาไปให้ไก่กินนะคะเราก็จะได้ ข้าวโพด แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาเกลือป่น มาโรยผสมนิดหน่อย เกลือเหลือน้อยมากเลย เราก็ผสมเกลือลงไปนะคะไม่ต้องเยอะประมาณเท่านี้นะคะ มาผสมเกลือเอาข้างนอกนะคะ แล้วก็เคล้านะคะ เคล้าเกลือ ทำให้เขา ถ้ามีถุงมือก็ขยำได้เลยนะคะ เนี่ยขยำเขาให้เคล้าเกลือกับ ข้าวโพด ให้เข้ากัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนที่เราเคล้าเกลือเสร็จแล้ว แล้วก็ผสมกับ น้ำตาล ผสมน้ำตาล ผสม มะพร้าวนะคะ ข้าวโพดคลุกกับมะพร้าว อันนี้คือมะพร้าวน้ำหอม มาขูดนะคะ ไม่ได้โชว์การขูดให้ดู <laughs> มะพร้าวน้ำหอม แล้วก็น้ำตาลทราย อันนี้ข้าวโพดต้ม ข้าวโพดต้มแล้วก็มาเคล้ากับเกลือป่นนิดหน่อยนะคะ เวลาเรารับประทาน เราก็จะ ผสม ข้าวโพด เดี๋ยวจะ ลองผสมให้ดูนะคะ จะผสมข้าวโพด เวลารับประทานเราก็จะผสมข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดอันนี้เราเคล้ากับเกลือ ได้รสชาติปลาแรมปลาแรมไม่เค็มมากนะคะ นี่ แล้วเราก็เอามะพร้าว มะพร้าวนี่ ถ้า เรากลัวที่เขาจะเหม็นบูด เราก็ไปคั่วนะคะ แต่ว่าเราไม่ชอบ เราชอบทานสดๆ เราก็ไม่คั่วละ เพราะว่าเราใช้เวลากินไม่นาน ความหวาน น้ำตาล ชอบหวานก็ใส่เยอะนะคะ เราก็ค่อยๆ เพราะว่าอันนี้เป็นข้าวโพด super sweet มันหวานอยู่แล้วนะคะ เราก็เคล้า คลุกเขาให้เข้ากันนะคะ แค่นี้เองก็ เป็นเมนูรสชาติอร่อยนะคะ เป็นอาหารของคนบ้านนอกที่ทำให้ลูกๆทานกันนะคะ เราก็จะมาจัดใส่ กะลาที่เราขูดตะกี้นั่นแหละ เราขูดเอาเนื้อเข้าไปแล้ว เราก็จะเอามาใส่กะลา น่ารักดี นี่ น่ารักไหมคะ อันนี้กะลาที่เราขูด ออก เอาเนื้อเขาออกแล้ว นี่ เอากระต่ายขูด ไม่ให้ถึงกะลานะคะ เดี๋ยว มะพร้าวจะไม่สวย เราต้องการเอาเนื้อมะพร้าวขาวๆนะคะ เราก็เอากะลานี่แหละ มีอยู่2ฝา แล้วก็เอามาใส่เป็นภาชนะเสิร์ฟ ทานเองก็น่ารักดีนะคะ <laughs> แซ่บมากๆเลยค่ะ เชิญเพื่อนๆมารับประทานนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตาม Thank you for watching my channel. Sweet corn mixed with sugar and coconut meat. ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ